Slowly kisses passing by the river.
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเจอกับผม PREWERTH นะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Point Blank หรือเกม PB เกมในตำนานนั่นเองนะผมเออซึ่งเป็นเกมที่กำเนิด PREWERTH หัวเกรียนนะครับผมในยุคแรกๆนะผมที่ผมเล่นนะครับผมเล่นคอมเลยนะก็คือแต่ก่อนเนี่ยผมเป็นเด็กร้านเกมนะผมแล้วผมก็เล่น PB นะผมเออคือผมติด PB นะตอนนั้นคือแบบตอนเป็นเด็กเนี่ยแบบเฮ้ยเล่นเกม PB แต่ก่อนผมเทพซองเลยนะทุกคนเออไม่อยากจะโม้นะพี่นี่ยิงซองโคตรเทพนะครับแต่ตอนนี้คือแบบอ่อนดอยมากพี่ไม่ได้เล่นนานนะครับแต่ก่อนนี้รหัสพี่แบบเทพมากนะครับน้องๆแบบยศดอกยศดาวเลยนะเออแต่เดี๋ยวนี้นี่แบบพี่แบบโอ้โหอ่อนดอยเหลือแค่แบบเขาเรียกว่ายศบั้งหรือเปล่าเออหนึ่งบั้งอะไรประมาณนี้เออพี่ก็ลืมเหมือนหมดแล้วนะแต่ก่อนพี่เป็นเด็กร้านเกมนะ <laughs> นะครับ แต่ไม่รู้ว่าฝีมือพี่จะ ตกหรือเปล่า อุ้ยปืนพี่เสียเปรียบอะครับน้องๆเออ <laughs> คือฝีมือพี่ drop มากเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับแต่ก่อนนี้พี่หนึ่งหนึ่งใครใครก็ได้ครับน้องๆเออ ไม่อย่ามองเท่าไหร่ อุ้ย คือระยะนี้หัวพี่ยังไงก็ไม่พลาดนะผมสมัยก่อนนะ เดี๋ยวนี้แบบ อ่อนดอยอะดูดิ <laughs> คือยิงไม่โดนอะครับน้องๆเออ พี่ทำไมทำไมพี่ทำไมพี่กากจังวะเออหรือเป็นเพ่อเป้าพี่เอาเป้านี้ดีกว่า มันอาจจะมีโอกาสโดนหัวมากก็ได้นะครับ เฮ้ย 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 โอ้โหปืนเขามี scope อ่ะน้องๆดูดิพี่พี่พี่ไม่มี scope เออพี่เสียเปรียบนะเนี่ย <laughs> ยังไงก็สู้จุดไม่ได้ครับผมว่า หุยปืนนี้เฟี้ยวว่ะ โอเคเฮ้ย เฮ้ย ตรงนั้นครับทุกคน อุ้ยอู้ ทำไมปืนเขาแรงจังวะทำไมของพี่แบบโคตรเบาอ่ะ เป็นไปได้ไงครับเนี่ย เฮ้ยพกสโคปผมทุกคน พกนี้แบบดีมาก แต่พี่ยิงไม่โดนเนี่ยประเด็น อุ้ย เฮ้ยแม่นเกินปุยมุยเฮ้ยทำไมพี่ยิงไม่โดนทำไมเขายิงพี่แม่นจังเลย เฮ้ย ไม่ไหวจริงครับทุกคนเลือดเหลือน้อยมาก กระโดดยิงกระโดดยิงได้ไหม เฮ้ยพี่พี่ยิงไม่โดนเลยครับทุกคนเอ้ย <laughs> ฝีมือพี่ทำไมมันอ่อนดอยจังวะถ้าเป็น Valorant นี่แตกหมดแล้วนะเนี่ยเออไม่อยากจะมองเท่าไหร่ <laughs> จริงๆก็กากทุกเกมนะครับทุกคน <laughs> มาอุ้ย พี่หลอก <laughs> พี่หลอกครับโอ้โหเม็ดเดียวตายคู่เลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะเขาตึงเกินไปไหมทำไมมันยากจังวะ การที่เรากลับมาเล่นเกมในตำนานอย่างนี้อ้าว มาดิสไนกับลูกซองนี่พี่โนหนึ่งโนก็อตเลยนะ อุ้ย แตก โอ้ เอ เก้าสามแบบเป็นปืนที่ดีมากครับทุกคน เป็นไง โอ้เยอะเกินไป พี่ไม่ไหวว่ะ <laughs> เฮ้ยมันเยอะเกินไปแล้ว นี่แหละผมผมติดกดตัว R แล้วก็กด กดตัว B นะครับทุกคน กดตัว B แล้วกดตัว R เอ้ยกดแท็บแล้วก็กดตัว R นะผมผมติดจากเกมนี้แหละ เฮ้ย บอกแล้วพี่เทพซองน้องๆ เกินไปมุ้ย เฮ้ย ขนาดพี่ไม่ได้จับนานนะเนี่ย แบบโคตรเซียนเฮ้ยโอ้โหมีด พี่เล่นมีดนี้ไม่เป็นวะคาลัมบิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอ รอลูกซองเขาหมดก่อน พี่สู้ไม่ไหวนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่โหดจังวะ เฮ้ย มาดิ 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 นี่ไง โดนไปดิ คาลัมบิด คาลัมบิดนั้นอยู่ในถ้วย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว มาไอ้คนนี้เขาโดนลุม เราต้องเสนอ ลุมลุมนี่ไง พี่นี่เอาหมดนะ เฮ้ย พี่ล้านคิวอ่ะ เอาเรื่องเฮ้ย ขนาดไม่ได้เล่นนานนะเนี่ย <laughs> คิโมเกิน นะครับมาดูมาดูมาดูแบบอื่นดีกว่าแบบนี้มันอาจจะแบบ basic แล้วเนาะเทพซองจริงเขาต้องเล่นซองครับน้องๆแบบลูกซองครับอ่ะมาดูกระเป๋าสัมภาระดีดีกว่าว่ามันมีลูกซองให้พี่เล่นหรือเปล่าเออเหมือนจะไม่มีลูกซองเลยว่ะแย่จังเลยแฮะ <laughs> ไม่เอาดีกว่าแล้วกัน พี่ไม่ไหวนะแต่พี่ต้องเติมละไม่ดีกว่าเปลืองเงินนะครับน้องๆ เล่นเท่าที่มีที่มันแจกนะครับอ่ะมาเล่นแบบนี่ก็ได้มาปืนกลหอสมุดอุ้ยมีสี่คนเองเออมันน้อยเกินนะครับมันเล่นไม่สนุกนะเอาอีกสักเกมนะครับเอ่อมีหรือเปล่ามีหรือเปล่าไม่น่ามีครับผมคนเล่นไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับแต่ก่อนเยอะกว่านี้เยอะเลยนะครับมาเล่นโหมดเดิมดีกว่านะผมโหมดเลื่อนขั้นนะครับมันไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับมันก็เลยแบบห้องมันก็เลยน้อยนะครับ เดี๋ยวนี้แบบเขาย้ายไปเล่น Valorant ไปเล่นอะไรกันหมดแล้วนะครับเขาไม่เล่นหรอก PB อ่ะ อาจจะมีส่วนน้อยนะครับ เด็กร้านเกมอาจจะเล่น PB ก็ได้นะผมแต่เดี๋ยวนี้มันมี Valorant แล้วไง ก็อาจจะย้ายไป Valorant หมดแล้วนะครับ อุ้ย โอ้โหเขาแม่นจังวะพี่ยิงไม่สู้เลยวะบอกเลยว่าเกมเกมนี้ก็ เหมือนจะเป็น pay to to win ด้วยนะ เพราะว่ามัน มันซื้อแบบปืนได้อะทุกคนเออแล้วก็ซื้อตัวละครที่มันร้อยสามสิบสองมั้งเลือดอะแล้วถ้าใครไม่ซื้อก็เลือดร้อยเออ <laughs> นั่นแหละมันก็เป็น pay to win อีกนิดนึง แต่มันไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่ไม่เหมือน Free Fire เอ้ยเราไม่เอ่ยชื่อถึงเกมนี้นะเออ <laughs> มันเป็นเกม Pay to Win นะครับทุกคนคือเมื่อมันจะมีเกมใหม่วะที่ตัวละครมัน ตัวเติมมันโกงชิบหายเลยครับทุกคนคือแบบมีโล่มีอะไรป้องกันนะผมส่วนใครไม่เติมก็เสียเปรียบไปนะครับเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคิดได้ไงนะครับเอออาจจะเป็นการตลาดเขาแหละเอ้ย เราอย่าไปว่าเขาเลยนะครับเราทำแบบเขาไม่ได้เออโอ้โห ทำไมปืนพกเขาแรงจังวะ <laughs> ปืนพกเขาแรงจังวะ โอ้ยโอเคมาปืนพกเราละ เป็นพกคู่นะครับตอนนี้ อุ้ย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  ก๊อกสิบแปดสเปซเอ้ยเฟี้ยวเกินไปละ พี่ยังไม่เคยเล่นก๊อกสิบแปดเลยนะนี่ไงโอ้โห ยิงอย่างนี้นี่เอง Headshot headshot เฮ้ย โอ้ยิงแหลกยิงแหลก อุ้ยโอ้โหสู้ไม่ไหวว่ะน้อง พี่เพิ่งกลับมาเล่นอ่ะดูดิยศพี่ยังบ้างหนึ่งอยู่เลย บ้างหนึ่งทองครับเออ <laughs> อันนี้คือพี่เล่นไว้ตั้งแต่เออเล่นไว้เออเล่นไว้อะไรเนี่ย เล่นไว้ตั้งแต่แบบ ตอนที่มันเปลี่ยนให้เขากลับมาพัฒนาเหมือนเดิมนะครับค่ายที่เขาผลิตมาพัฒนาพี่ก็เลยกลับมาลองเล่นดูนะว่ามันจะได้รหัสเดิมไหมสรุปก็ไม่ได้นะคือได้เปลี่ยนรหัสใหม่นะครับ <laughs> รหัสแบบดีๆพี่ก็เลยหายไปเลยนะครับ ว่าเอาดิ มาดิครับน้องๆสไนจะระยะใกล้กับพี่เหรอ เขาน่ากลัวจังวะ เฮ้ย เอาดิ อ้า ลูกศรพี่หมดนะ ทำไมลูกศรพี่มันใส่ยากจังวะ ในเวลาปืนโกนอู้ โอ้โหโดนสไนสวนนะครับเข้าแปด เอาเรื่องจังวะเขาแปดเขาอะโคตรแม่น ดูดียิงแรก มันคือปืนอะไรวะผมไม่รู้นะมันมีปืนอะไรเยอะแยะเข้ามานะครับ โอ้โห ยิงไม่สู้อ่ะ เออปืนอะไรเยอะแยะเลยวะ <laughs> ผมไม่รู้นะเฮ้ยนี่คิด ลูกซองมา โอ้โหลูกซองสู้สู้กับกลระยะนี้ ไม่ไหวครับน้องๆ เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงหมดดี ให้พี่เฉิดฉายบ้างน้อง เอาดิ อุ้ย เกินไปมุ้ยพี่ยิงไม่ทัน <laughs> พี่ยิงไม่ทันเลย มาซองควงปกติ เฮ้ย โอ้โหมีด มีดบิน แทงหนึ่ง แทง แทงหนึ่ง เฮ้ยหลบหลบหลบ เฮ้ย แตก เฮ้ย ตัวเดียวครับทุกคน โอ้โหเรียบร้อย ชนะครับโอ้โห เกินปุยมุ้ยเฮ้ยพี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้สำหรับเกม Point Blank เนาะกลับมาเออกลับมาแบบ ล้ำ ฟื้นรอยเก่าเออเขาเรียกว่าอะไรวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเออ นะครับเออก็เป็นอะไรที่สนุกเหมือนเดิมนะ น่าจะเหมือนเดิมแหละแต่คนเล่นน้อยลงนะผมก็เขาย้ายไปเล่น Valorant เล่นอะไรหมดแล้วนะครับเออก็โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ